การเคลื่อนไหวแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มคนรักสถาบันจังหวัดอำนาจเจริญ สร้างแรงกดดันได้ไม่น้อยให้กับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ซึ่งลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครหาเสียงนายกอบจ.ในวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
พวกฉันเคยไปไหมพวกฉันเคยไปไหมพวกคุณก็เคยทำ
แม้จะมีมวลชนที่สนับสนุนคอยปกป้องและให้กำลังใจแต่มีรายงานว่านายธนาธรต้องยกเลิกการเดินตลาดหาเสียงเพื่อป้องกันการปะทะและใช้เวลาปราศัยในบางจุดน้อยลงเมื่อมีมวลชนฝ่ายต่อต้านออกมาขับไล่พวกเขายืนยันว่ามีสิทธิเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตย ขณะที่นายธนาธรก็พยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับฝ่ายต่อต้าน
20 ธันวานี้ไม่ใช่เลือกตั้งระดับประเทศแต่เป็นการเลือกตั้งระดับจังหวัด จังหวัดใครจังหวัดมัน ถ้าท่านไปใช้สิทธิ์นะครับท่านจะได้ใช้สิทธิ์2ใบ ใบแรก เขาเรียกว่าเลือกสมาชิกสภาอบจ.หรือสจ.เนาะชาวบ้านเขารู้จักกันสจ.เนาะเลือกสจ.นี่เขตใครเขตมันเขตใครเขตไหนเขตนั้น
สัปดาห์นี้นายธนาธรลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครนายกอบจ.ในหลายจังหวัดภาคอีสานที่จังหวัดยโสธรถือเป็นพื้นที่ที่เขาได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีโดยไม่มีฝ่ายต่อต้านออกมาชุมนุมขับไล่
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผู้สมัครในเขตเทศบาลสจ.
เช่นเดียวกับที่จังหวัดมุกดาหารการหาเสียงช่วยนายสุพจน์สุอริยพงศ์ผู้สมัครในนามคณะก้าวหน้าอดีตเคยเป็นรองนายกอบจ.ที่การลงสมัครครั้งนี้หวังคะแนนเสียงจากกลุ่มวัยรุ่นและผู้ที่เคยสนับสนุนพรรคอนาคตใหม่ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีคู่แข่งคนสำคัญคือนายวิริยะทองผาที่เป็นอดีตสวและเป็นอดีตนายกอบจ.มุกดาหารแต่พื้นที่นี้ถือว่าคณะก้าวหน้าให้ความสำคัญมีแกนนำลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครหาเสียงต่อเนื่อง
กับการเมืองที่กดขี่พวกเราพอกันทีกับเศรษฐกิจที่เหลื่อมล้ำพอกันทีที่กับสังคมที่คนรวยกับคนจนไม่เสมอภาคกันต่อหน้ากฎหมายใช้เสียงของเรา 20 ธันวาคมส่งไปให้ดังๆ 20 ธันวาจึงเป็นการเมืองระดับชาติและเป็นการเมืองระดับท้องถิ่น
คณะก้าวหน้าเปิดตัวผู้สมัครนายกอบจ. 13 คนใน 13 จังหวัดภาคอีสานจากทั้งหมด 42 คนทั่วประเทศแต่การลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครหาเสียงแต่ละจังหวัดกำลังถูกจับตาเพราะกลุ่มที่เคลื่อนไหวปกป้องสถาบันก็พร้อมชุมนุมขับไล่อย่างต่อเนื่อง